นะครับสามารถทักไปที่เพจได้เลยครับเพจที่ ปักหมุดเอาไว้นะครับหรือทักไปที่เพจทีมร้อยล้านก็ได้ผมก็จะมีลิงก์ในส่วนของ คอนในวันนี้ก็คือวันที่13นะครับวันที่13เนาะ มันจะมีลิงก์ไปที่เพจนะครับ สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะครับ แต่สำหรับ FC ของ แพลซันแล้วก็ยูกิ พีพีน่าจะเคยเข้ากลุ่มปิดเนาะแต่ถ้าใครไม่เคยเข้ายังไงก็แจ้งมาได้นะครับ
คะ อาจารย์ มักน้องบ่นอแล้วก็เมเล่เพลงหนูแล้วก็เมเล่เอาเปล่าแล้วก็ค่อยเป็น เอาไหมได้ค่ะ มักน้องบ่นอ เมเล่เพลงหนู แล้วก็เมเล่เอาเปล่าแล้วก็โสดจริงหรือเปล่า แล้วก็กุหลาบค่ะ โอเค ฮือปะเนี่ย เดี๋ยวเด้อนุทาน้ำก่อน พี่ตั้มคะ อันนี้ใช้ไมค์ด้วยกันกับพี่เบ้าใช่ไหม อ๋อ พี่เบ้า พี่เบ้า แย่งไมค์กันนะเนี่ย ฮะ หมายถึงใครติดจากใคร อ่า สู้มังสีละมันลายการ สู้มังสีละ เช็คทดสอบ one two คุณศิลปิน คุณศิลปินไม่เอา คุณศิลปินไม่ โอเคพร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ เช็คเช็ค one two โลเทส มะเขือเทศ นกกระจอกเทศ สวัสดีค่ะเช็คเช็ค one two สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สู้คนค่ะ เสียงหวานป่ะจ้าพี่จ๋า เสียงหวานไปจ้า เอ๊ สวัสดีค่ะ หวานอะไรยัง อย่าเป่าทายเด้อประทันงาม เมเล่เพลงค่ะ ว่าเป็นอย่างที่นักร้องเนี่ยเหรอ <laughs> นักร้องเนี่ยเหรอโอเค ฉันเองไม่ใช่ฮิโนะ ชื่อยูกิลูกครึ่งญี่ปุ่นไทยยังโสดบ่มีผู้ใด ไรคู่ชูใจบ่แฟนยังไม่มี มาเจอคนน่ารักอย่างเจ้าจนหลุดปากเว้าว่าคาวาอี อยากมีรูปคู่ไว้อัพลงไอจีอวดลงสตอรี่ว่ามีคนรู้ใจ หากยังโสดโปรดยิ้มให้บ้างจะไปนั่งข้างๆขอเบอร์แลกไลน์คนอีหยังสั่งเป็นตาหักบักลายหัวใจละลายเว้าบ่อายว่าฟินถ้าเธอมีขายตาม Shopee Lazada ก็จะเมามายินดีจ่ายทุกบินหมดเท่าไรน้องก็จะไม่คิดปักหมุดเช็คอินอยากจินกับอายจัง อย่าตัวให้หัวใจปีนอย่าตัวให้หัวใจปีนล่อให้ฟินกินแล้วก็ปล่อยตัวค่อยๆก็เจ็บแห้งนะจ๊ะนะจ๊ะไว้เด้อจ้านะจ๊ะกรุณาอย่ามาตัวเป็นไปทั่วไผสีหัวใจน้ำตาไหลแล้วไผสีเบิงขันหักเคิงเคิงอย่ามาไกลขันหักเบิดใจ ให้มาพี่ กำลังสิลืมเขาใดกำลังสิลืมเขาใดมาพอยังใดก็ตำใจตึกตึกอะตึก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 อะตึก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 ใจยังนึกฮอดถึงตอนนั้นตอนนั้นว่าตอนนั้นตอนนั้นนำคำอายบอกว่าฮักเว้าทุกคำละน้องจำน้องจือแต่คนใจมือเขาก็ลืมจ้อยที่ไม่เพียงหอยความเจ็บซ้ำ คำฮักทุกคำตำใจน้อง เบเล่เอาเป้าค่ะ ฮะ พี่เบ้าพี่เบ้า One, two, three, let's go. ผิวขาวๆสูงยาวอาดลาดปานโทปันมาเป็นตาอ่อนซ้อนสังบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนตั้งแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเยอะแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามกว่าละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปมีละไปละมีแฟนละไปเอาไหมคนหล่อสักอายเอาใดบ่ละนะเอามานอกมาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกละพี่ไปประจำเด้อไปน้ำละพี่บอละน้องไปน้ำพี่บอละน้องสีบ่ได้สมองไอายสิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาได้ใส่ก็ได้ใจอายแม่นแน่นอนนั่นลันนาพี่นอนในนี่นาลันนาพี่นอนในนี่นาสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ หักจริงแท้ สาวกระโปรงเหียนมื่อนี้ไปเรียนเราบอกไปหอโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านตั้งแต่เศร้าๆไปเรียนบ่นอน้องสาวหรือไปคุยบ้าอยู่น้ำเทียงสาวกระโปรงเหียนมื่อนี้ไปเรียนบ่นอลาไอเหลียวเบิกเวลาสมาคือไกลสิเที่ยงตัวว่าไปเรียนที่แท้ไปลียุเทียงนัดผู้บ่าวไปนั่งเคียงเมื่อสุขกันอยู่กลางโลก ระวังใจอย่าฝ่าเป็นไปไล่ตาอายรู้โตนพ่อแม่นะทางบ้านเพิ่นหาเงินส่งลำบากทั้งกายทั้งใจหวังพึ่งโชมยงสาวเรียนมอคิวโพงอย่ามัวน้ำหนึ่งอย่างเดียวไป หากมีเวลามาเยี่ยมมานาบางเนอพี่เด้ออย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมังคัง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัวได้กินไข่ดาวสดๆขาวๆหอมๆฟุ้งๆอย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงขัวเจอสาวงามสองอย่าไปลองตามหัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรหากเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปละเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปก็ต้องนอนระบมคืนของดวงใจ
อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจและไม่เคยเจ้าชู้และไม่เคยนอกใจพี่มันจนเธอรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสบายพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล
แล้วก็ยืนดู
แดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรหากเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปละเจอคน
เฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ก็นอนระบมคืนของดวงใจ เราดูออกเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นคงจะรู้คงไม่เอาเขามาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจเขามานั่งนอนไล่ส่งคำใจพี่ออกไปก่อนเธอบอกคนดีทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่าความรักพี่มันจนทำงานไม่ได้พักเก็บเงินเพื่อเธอเป็นค่าความรักแต่เธอไม่มองพี่เสียใจนักพี่ชอบฟังแรปพี่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำทิ้งไปมีไหมเขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แต่เธอยืนดูแดดยัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรหากเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้
ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่ก็นอนระบมคืนคมดวงใจ
โสดจริงหรือเปล่าแล้วก็กุหลาบ มันเร็วเลยหรือเปล่า
เออ แล้วครับผม
ใช่ จากเล็บอยู่ดีๆเป็นท่อนแม่จินเฉยเลย
ขอยาพิษหน่อยครับ
ฮะจริงปะเนี่ย ฮะ
เคยจันทราที่อับแสง
ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้เขาเล่น ไม่ได้ เอาอะไร
ดึงดันเศร้าอยู่บ่ เอาเศร้า อ่ะดึงดันค่ะอาจารย์
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน แต่คิดเอาอะไรต่อ หนุกนาน
ฮะ มีเมียเด็กบ่ มีเมียเด็ก <laughs>
อันนี้เอากำปั้นวัดงัดด้วยนะครับเนี่ยจับใหม่
ไข่เปรี้ยวไม่มี จานเอาดีๆด้วย EDM เฮา ฮะ
ลอง
ลองปะ
ลองได้
จานมันอยากลองเมเล่ดองดองมาสั่น จำได้ป่ะ เมเล่ดองดอง มันมีอะไรบ้างนะดองดอง มันมีอะไรดองดองถาดห้องบอกที่ห้องต่อกันถาดห้องแล้วก็ไฟเยอะ
จริงๆดองดองมัน
อ่าใช่ อ๋อหนูอยากได้เหรอได้ไหม อุ้ยอันนั้นก็ดูดีอันนี้ก็อยากได้ เอ้ยหนูอยากได้แล้วก็ดองดองธาตุทองแล้วก็ไฟเยอร์ ลองไหม มา มา หนูอยากได้
จริงๆ slow motion ขึ้นก่อนดองดองยังได้เลย เหนื่อยทั้งปีและจะทนเต็มที่เดินนอนคืนนี้เมาทีเดียวกัน
แต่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 อุ้ยนั่นก็ดูดี ไอ ไอเมื่อเคียงเป่าเดี๋ยวนี้มันหายากเลยเขาต้องหัดเป่าเอง
Test test
เอา อ่ะลองนะเดี๋ยวเขาพาลอง
Let's show
ฮะ
ผมเป็นอาจารย์ เปลี่ยน เอาเมเล่นั้นเมเล่
หนูอยากได้แม่จัน ได้บ่ ฮะ ลืม โอเค จบ
โอเค
ขออีกรอบเหรอคะโอเค เป็นดันอีกรอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวแต่งหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ